Quick Review คลิปนี้จะพามาพบกับไฟ LED ของ NiceFoto นะคะ รุ่น HC 1000B Mark II ค่ะ เป็นไฟ LED สำหรับงานสตูดิโอนะคะ ให้ค่าความสว่างมาถึง 10,000 ลูเมนค่ะ และค่า CRI ที่ 95 นะคะ สามารถแบ่ง Channel แบ่งกลุ่มได้นะคะ Channel ได้ถึง 16 Channel ค่ะ แล้วก็แบ่งเป็น 5 กลุ่ม ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันของ NiceFoto App เพื่อเชื่อมต่อผ่านมือถือ แล้วก็control ค่าความสว่างผ่านมือถือได้ด้วยค่ะ อุปกรณ์ที่มีมาให้ในกล่องนะคะ นอกจากตัวโคมตัวถ้วยที่ติดมากับตัวไฟตัวนี้ซึ่งสามารถถอดออกได้นะคะ ก็ยังมาพร้อมกับ soft สีส้มให้อีกหนึ่งอันกับอะแดปเตอร์ที่สำหรับต่อไฟตรงตัวนี้มาให้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้มีแบตเตอรี่ในตัวต้องต่อไฟตรงเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับอุปกรณ์พิเศษเป็นตัว fix clamp ตัวนี้นะคะ เอาไว้สำหรับจับกับอะแดปเตอร์ที่มีมาให้ แล้วก็สามารถรัดกับขาตั้งไฟตรงนี้ได้เลย สำหรับไฟตัวนี้นะคะ ก็จะมีถ้วยเป็นเบ้าแสงตัวนี้มาให้นะคะ สามารถถอดออกได้เผื่อเอาไปใช้งานกับ softbox ตัวอื่นนะคะ โดยการปลดล็อกที่จุดด้านนี้นะคะ ดึงถอยหลังออกมาบิดนิดนึงก็จะดึงออกได้เลย และสามารถเปลี่ยนเบ้าสีตรงนี้ได้นะคะ เป็นสีอื่น ก็จะเป็นปลดล็อกตัวนี้ออกมานะคะ ด้านในก็จะมีเคลือบสะท้อนแสงด้านในอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับการต่อไฟนะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกว่าไม่ได้มีแบตเตอรี่ในตัวนะคะ ต้องต่อไฟตรงที่มีอะแดปเตอร์มาให้ 24 โวลต์นะคะ ก็สามารถเสียบเข้าไปที่ปลั๊กด้านนี้ได้เลย โดยจะมีตัวล็อกตัวนี้อยู่นะคะ ถ้าหากว่าเราต้องการจะปลดล็อกจากปลั๊กตัวนี้ออก ให้กดปุ่ม push ตัวนี้ค้างไว้นะคะ ก็จะเป็นการปลดล็อกเพื่อดึงอะแดปเตอร์ตัวนี้ออก มาดูค่ากำลังไฟที่ให้ค่าความสว่างกันนะคะ ปรับค่าความสว่างจะปรับได้ทีละ 10% นะคะตอนนี้อยู่ที่ 20% 30 40 50 60 และจนไปถึง 100 สว่างสุดนะคะ ตัวนี้ หรือจะ control ความสว่างผ่านแอปพลิเคชันของ NiceFoto ก็ได้นะคะ เราทำการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะคะ ซึ่งตัวไฟ LED ของ NiceFoto รุ่น HC 1000B Mark II รุ่นนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามหรือกดสั่งที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะ